บั้งที่สองครับ อาจารย์เนิร์ดบวกอาจารย์แปง 304 วิ ไหล 314 วิครับ แต่งตัวบนฐานครับ
ไม่ใช่ไปหรอก ได้
แม่แนนมันเยี่ยวเหรอ
ออกได้ บาย
ออกอยู่นะ ยอดนะ ออกอยู่นะ ยอดสูงนะ ผู้แต่ง บอกเทพปัญญาบ่เนี่ย
ยอดออก
มือดีว่ะ แล้วยิ่งนอนบ่นั่นบอกผู้แต่งว่ะ เอาบอกเทพปัญญาเลยนะ
นอน เอา เอา
เฮ้ย โอ้ย ยอดคือบ่ออกเนี่ย ผู้แต่ง ผู้แต่งยอดบ่ออกนะ
ออก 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 เข้าละ
เอาเลย อาจารย์แต่งบอกแล้ว
เอาไป เอาไป อ่ะ
ก็เห็นเนี่ย
เขาหัน เขาคนเก่าหันละ
โอ้ย นี่ นี่ กี่คนอยู่
เนี่ย
ไปลูกไป สู้เขาครับ น้องของขวัญ
เอา เป็นไง มึงดู
พอออกงานอยู่หรอก
ใช่ไหมลูก จมเฮ็ดแต่เช้าได้จัง 4 โมง เอาง่ายก็บ่กินบ่ค่ำเนาะ กินไม่กินเนี่ย
ต้องหมดไว้ให้กันเนี่ย
ไว้บ่